เลิกบ่นเศรษฐกิจ เลิกเสพดราม่า เลิกด่าการเมือง แล้วชีวิตมึงจะดีขึ้น เป็นประโยคที่ผมเคยได้ยินพี่คนหนึ่งพูดไว้ ทุกเช้าเราตื่นมาพร้อมเสียงบ่นว่า เศรษฐกิจมันแย่ ตอนพักเที่ยงเราก็เผลอเลื่อนฟีดเจอดราม่าใหม่ๆ ตอนเย็นกลับบ้านนั่งคุยกับเพื่อนก็จบลงด้วยการด่าการเมืองเหมือนเดิม ทำซ้ำทุกวันจนคำเหล่านี้กลายเป็นเพลงประกอบชีวิตของเราโดยไม่รู้ตัว ทั้งที่จริงๆ เราไม่ได้อยากให้เศรษฐกิจ ดราม่าหรือการเมืองมากำหนดอารมณ์ทั้งวันของเราเลย จิตใต้สำนึกไม่ถามว่าเรื่องจริงไหม มันถามว่าคุณได้ยินกี่ครั้ง นักจิตวิทยาพบว่า จิตใต้สำนึกไม่มีปุ่มลบ มีแต่ปุ่มเล่นซ้ำ อะไรก็ตามที่ได้ยินบ่อยๆ มันจะถูกสมองปูรางไว้ให้เราเดินซ้ำ โดยไม่สนใจว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเล่น นี่คือหลักการของ priming สิ่งที่ถูกเปิดก่อน จะทำให้สมองเข้าถึงสิ่งที่เกี่ยวข้องได้ง่ายกว่า และ illusory truth effect ยิ่งตอกย้ำว่าประโยคที่ได้ยินซ้ำๆจะดูจริงขึ้นเสมอ แม้เราจะรู้ข้อเท็จจริงที่ตรงข้ามอยู่แล้ว ไม่ใช่แค่นั้น สมองยังใช้ availability heuristic หรือสิ่งที่นึกออกง่าย เท่ากับดูสำคัญ ถ้าเราเสพแต่เรื่องลบ เรื่องลบก็จะกลายเป็นคำตอบแรกของทุกการคิด และเมื่อรวมกับ negativity bias ที่ทำให้ข่าวร้ายดังกว่าข่าวดี ไม่แปลกที่ดราม่าจะติดหัวเราได้นานกว่าข่าวดี 10 เรื่อง อัลกอริทึม เครื่องขยายเสียงซ้ำ สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้แรงขึ้นไปอีกคืออัลกอริทึมของโซเชียลแพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มเรียนรู้ว่าเราหยุดดูอะไร กดอะไรบ่อย แล้วก็ป้อนสิ่งนั้นกลับมาให้เรามากขึ้นเรื่อยๆ กดดูดราม่า อัลกอริทึมคิดว่าเราชอบ ส่งดราม่าเพิ่ม เราได้ยินซ้ำมากขึ้น จิตใต้สำนึกก็จดจำซ้ำเร็วขึ้น นี่คือ Echo Chamber ที่ทำงานคู่กับสมองเรา ภายนอกป้อนซ้ำ ภายในเล่นซ้ำ ผลลัพธ์คือเลนส์ชีวิตที่เอียงแรงกว่าที่เรารู้ตัว เรื่องเราที่กลายเป็นตัวเรา ไม่ใช่แค่สิ่งที่เราฟัง แต่ยังรวมถึงสิ่งที่เราเล่า Self Perception Theory บอกว่า เวลาเราไม่แน่ใจว่าเราเป็นใคร เราจะอนุมานจากสิ่งที่ตัวเองทำและพูดซ้ำๆ ถ้าเล่าแต่คำว่า เหนื่อย พัง ไม่ไหว สุดท้ายเราก็จะเชื่อว่านั่นคือตัวตนจริง แต่ถ้าเล่าเรื่องเดียวกันด้วยภาษาแบบค้นหา มันยาก แต่ฉันจะลองอีกวิธี เรากำลังสร้างรางใหม่ให้สมองวิ่ง และเมื่อเล่าซ้ำๆ เรื่องเล่านั้นก็จะกลายเป็น narrative identity หรือเรื่องเล่าประจำชีวิตที่พาเราไปข้างหน้า อาหารของจิตใต้สำนึก ลองเปรียบเหมือนอาหาร ถ้าเราป้อนร่างกายด้วยฟาสต์ฟู้ดทุกมื้อ สุขภาพก็พังในที่สุด กับจิตใจก็เช่นกัน สิ่งที่เราพูด ฟัง เสพซ้ำๆ คืออาหารของจิตใต้สำนึก ป้อนอะไรซ้ำ มันก็โตมาแบบนั้น ดังนั้นคำถามสำคัญไม่ใช่ว่าวันนี้เราคิดอะไรอยู่ แต่คือวันนี้เราพูดเรื่องไหนซ้ำๆ เพราะสุดท้ายแล้ว จิตใต้สำนึกไม่มีปุ่มลบ มีแต่ปุ่มเล่นซ้ำ และสิ่งที่เราเลือกเล่นซ้ำร่วมกับอัลกอริทึมที่ขยายเสียงนั้นให้ดังขึ้น ก็คือสิ่งที่จะค่อยๆ กลายเป็นชีวิตจริงของเราเอง สาระสำคัญที่ผมอยากจะนำมาเล่าในบทความนี้ให้คุณเข้าใจโดยเนื้อแท้ก็คือ 1. สิ่งที่เราฟัง พูดและเสพซ้ำๆมีพลังมากกว่าที่เราคิด โดยสมองไม่แยกแยะได้เสมอว่าอะไรจริงหรือเท็จ แต่มันจดจำสิ่งที่ได้ยินบ่อย ยิ่งได้ยินซ้ำ สมองยิ่งเชื่อว่าเป็นความจริง แม้จะไม่มีหลักฐาน Illusory Truth Effect 2. โลกที่เรามองเห็นไม่ใช่โลกจริงเสมอไป แต่คือโลกที่เราถูกป้อนซ้ำ ถ้าเราฟังแต่เรื่องลบ เสพแต่ดราม่าบ่นแต่ความแย่ของบ้านเมือง เราก็จะเห็นว่าโลกมันมีแต่ความแย่ เพราะสมองใช้ availability heuristic หรือสิ่งที่นึกออกง่าย เท่ากับคิดว่าสำคัญ และ negativity bias ที่ทำให้ข่าวร้ายดังกว่าข่าวดี 3. อัลกอริทึมของโซเชียลมีเดียคือผู้ขยายเสียงซ้ำ แพลตฟอร์มไม่สนว่าเนื้อหาดีหรือไม่ สนใจแค่ว่าเราอยู่กับมันนานแค่ไหน เราหยุดดูดราม่าอัลกอริทึมคิดว่าเราชอบ ส่งดราม่าเพิ่ม เราได้ยินซ้ำมากขึ้น จิตใต้สำนึกก็จดจำซ้ำเร็วขึ้น 4. เรากำลังสร้างเรื่องเล่าชีวิตจากสิ่งที่เราพูดซ้ำๆ เวลาพูดว่าเหนื่อย เบื่อ ท้อ แย่ทุกวัน เรากำลังฝังตัวตนแบบนั้นในจิตใต้สำนึก แต่ถ้าเปลี่ยนมาเล่าแบบ มันยากแต่เดี๋ยวหาทางได้ เราสร้าง narrative identity แบบคนสู้ คนไม่ยอมแพ้ 5. สิ่งที่เราฟัง เสพและพูดซ้ำๆ คืออาหารของจิตใจ เปรียบเหมือนอาหารร่างกาย ถ้ากินแต่จังก์ฟู้ดสุขภาพก็แย่ ถ้าเสพแต่เรื่องลบ ฟังแต่ดราม่า พูดแต่ความทุกข์ ใจเราก็จะตกต่ำแบบนั้นไม่รู้ตัว บทสรุปของแนวคิดก็คือ เราเป็นผลลัพธ์ของสิ่งที่เราฟัง เสพและพูดซ้ำๆทุกวัน ถ้าอยากเปลี่ยนชีวิตต้องเริ่มจากการเปลี่ยนสิ่งที่เราพูด ฟังและเสพบ่อยที่สุด เพราะจิตใต้สำนึกไม่มีปุ่มลบ มันมีแต่ปุ่มเล่นซ้ำ ถ้าไม่เลือกสิ่งดีๆ มันก็จะวนอยู่กับของเดิมที่อาจทำร้ายเราอยู่ตลอด ข้อคิดที่คุณอาจนำไปใช้ ลองคัดกรองสิ่งที่คุณเสพในแต่ละวัน อะไรคือเรื่องที่ทำให้ใจตกต่ำซ้ำๆ เปลี่ยนการพูดจากชีวิตแม่งโคตรแย่ เป็นมันยากแต่เดี๋ยวหาทางได้ ฝึกตั้งใจหาเรื่องดีเล็กๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน แล้วพูดเขียนเล่าซ้ำ สรุปสั้นๆ แบบนำไปแชร์ต่อได้เลยก็คือ สิ่งที่เราพูด ฟัง และเสพซ้ำๆ ไม่ได้แค่สะท้อนความคิดเรา แต่มันกำหนดว่าเราจะกลายเป็นใครในระยะยาว เพราะจิตใต้สำนึกไม่มีปุ่มลบ มันมีแต่ปุ่มเล่นซ้ำ และถ้าเรารู้สึกว่าชีวิตช่วงนี้ดูแย่แบบไม่มีสาเหตุชัดเจน บางทีมันอาจไม่ใช่เพราะชีวิตแย่จริง ๆ แต่เพราะสมองของคุณถูกฝึกให้เห็นแต่ด้านแย่ๆทุกวันโดยไม่รู้ตัว ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ก็ฝากติดตาม Somdy ไว้รับฟังตอนต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับ